ฝากกดติดตามช่องไหยี ช่องไหยี เพิ่นมาแต่โดน หูแจ้งตาแจ้งมาแต่โดน พวกช่องไหยี อันพวกนางหลักๆ นี่ ตาแจ้งมาแต่โดนนะ เขาเจ้านะ มีแต่ตัวเองนี่หน้ามืดตาลาย แต่ข้อยก็ยังบ่ไปปะทะเขาเจ้าใด เพราะว่ามีมื้อหนึ่งบางทีก็จะ ความที่เขาเจ้าหูแจ้งตาแจ้งอาจจะแม่นความจริง แม่นความจริงอีหลี เห็นบ่ พวกที่ออกมาปะทะ มาเว้าเรื่องนิสัยใจคอนะ ข้อยอยู่ซื่อๆ เลย คือแข้วข้างเทิง ข้อยบ่ไปต่อว่าเขาใด หิ้วเสื้อผ้าก้าวลงบันได ทิ้งฝั่งซ้ายแฮปปี้ จะฮู้จะไปไสดี กลับมาฝั่งไทยผู้มีน้ำใจเหลือที่ กลับมาอยู่บ้านเฮาพี้ อยู่ด้วยความเป็นธรรม ใจหลงใหลไปหลายแล้วเด้ ใจมันพังเพ เพพังต้องฮู้ถอยหลัง จะลงไปเต็กๆ ลงน้ำ น้ำจะท่วมหัว มันบ่เป็นงัว เฮาบ่เป็นงัว เฮาบ่เป็นควาย ลาแล้ว คนขี้ซ้อตอแหล เขาเว้าประวัติผ่านมา แล้วมาเฮ็ดให้เขาเห็นปัจจุบันเอง ก็แสดงว่าเจ้าบ่เปลี่ยนแปลง เขาว่าปัจจุบันผ่านมามีหลายชู้หลายแฟน บอกตะลอน ตะลอน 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 ตะลอนนั่นน่ะ ตัวเองกลับมาเห็นอีก หลังจากกลับไป ไปเป็นตะลอน ตะลอน ตะลอน คนสิออกเพลงให้อยู่ เพลงความสิออกอยู่ ให้ไปกินเหล้ากินเบียร์ ไปเก็บไปไข่ซ้ำ อันนั้นว่าคนหันเปลี่ยนน่ะ ไลฟ์สดอวดทองอวดคำ มันบ่ควรที่สิไปอวดคนทุกข์คนยากเต็มทุกทั่วมุมโลก ตัวเองก็เป็นศิลปินหาเงินหาเช้ากินค่ำ หาพวงมาลัยน้ำใจให้เพิ่นเห็นคุณงามความดี ให้เพิ่นเห็นความอดทนความลำบาก ใช้เสียงเป็นการขอเงิน บ่แม่นสิมาขอทาน อันนี้ตอนอยู่นำคณะ พลพ คือกัน ไลฟ์สดยามใดว่าซั่นก็อยากกินหมูกระทะก็เอ่ยออกมา อันนั้นก็เอ่ยออกมา เอาไปเอามาเกียรติและศักดิ์ศรีบ่มีเลย ตัวเป็นนักร้องหมอลำเพิ่นก็ เขาก็บ่ได้เว้าร้อนปานนั้น กี้ก็จัดการอีนางมะละคือกัน ก็ด่ามันอีมะลินะ บัดผลสุดท้ายมันเว้าหยังออกมา นางเว้าหยังออกมา แล้วแม่นความจริงของมัน แม่ก็ขอโทษมันไปเรียบร้อย บัดผลสุดท้าย ตัวเองมาพร้อมมาเพียงคนที่ว่าตอแหลเป็น ว่าตอแหลเป็น เว้าออเซาะนำผู้ชายแนวหนึ่ง เว้าออเซาะนำแม่ฮักแนวหนึ่ง เว้าออเซาะนำเอฟซีแนวหนึ่ง มาด่าคนแนวหนึ่งว่าตัวเองนี่ถูกต้อง ทุย กูแฮงบ่มักคนตอแหล กูมักคนเว้าแจ้ง เงินลำโพงซื้อเป็นหมื่นก็ว่าแม่ซื้อให้ เอ้ย ปากบานเพ้อเว้อเพ้อเว้อ สวบเอา สวบเอา บ่มีความเป็นคนดี บ่มีความเป็นคนเป็นกุลสตรี เป็นคนอ่อนน้อมแบบสมกับเว้าว่านางอ่อนน้อมเด้อ นางถนอมถ่อมโต บ่เห็นทักแท้ว่าซั่นเว้ย นางมักแสดงอะ โอ้ กูแฮงบ่มักคนแสดง คนสำอวดนี่ กูบ่มักแท้ๆ กูอยากเอายางอันดีดหูมันหูไข่ฮาวกำปั้นพุ้น อ่อนน้อมถ่อมโต รวยแฮงหลาย ไปคือบ่ซื้อให้พ่อโลดซั่นก่อนขายข้าวหั่นน่ะ ฝากกดติดตามช่องไหยี ช่องไหยี เพิ่นมาแต่โดน หูแจ้งตาแจ้งมาแต่โดน พวกช่องไหยี อันพวกนางหลักๆ นี่นะ ตาแจ้งมาแต่โดนนะ เขาเจ้านะ มีแต่ตัวเองนี่หน้ามืดตาลาย แต่ข้อยก็ยังบ่ไปปะทะเขาเจ้าใด เพราะว่ามีมื้อหนึ่งบางทีก็จะ ความที่เขาเจ้าหูแจ้งตาแจ้งอาจจะแม่นความจริง แม่นความจริงอีหลี เห็นบ่ พวกที่ออกมาปะทะ มาเว้าเรื่องนิสัยใจคอนะ ข้อยอยู่ซื่อๆ เลย คือแข้วข้างเทิง ข้อยบ่ไปต่อว่าเขาใด ข้อยต่อว่าที่ได้มาลิหั่น กับอันช่องอันพารวยหั่น ข้อยก็เว้าให้นางเทื่อหนึ่งสองเทื่ออยู่ ต่อมาข้อยมาเบิ่งการเว้าการว่าของนาง ข้อยดูหมอกดูหมอก ข้อยก็เลยบ่กล้าเว้าให้เพิ่นเลย เพราะว่าลาวจะเอาออกมาเว้าตัวใดแม่นความจริง ตัวใดแม่นความอันนั้นแท้ ลาวก็จะเว้าไปหลายกรณีอีกนะ ข้อยก็เลยบ่ปะทะกับไผ ใครแต่บ่ได้ปะทะหยังวะ คันแม่นเขาอยากปะทะก็แปลว่ามุนปุ้ยเขาฮู้จักคือกัน ว่ามีมื้อหนึ่งยายก็ต้องเข้าใจ ไหยีก็ออกมาเนาะ เอ้ย สาวไหยีเฮานะ สบายดีคนสวย เพิ่นก็เว้า เพิ่นหูแจ้งตาแจ้งแต่ทีแรกพุ้นน่ะ ทีแรกก็เข้ามาแบบนั่นกันนี่ล่ะ บัดผลสุดท้ายเพิ่นออกไปก่อน โอกาส เอ้ย ให้คนฝั่งซ้ายบ่มีโอกาส เขาจนบ่กล้าเฮ็ดพอกเฮ็ดพิง เขาจนบ่กล้าเฮ็ดหยัง ย้อนเขาว่าคนลาวมันเป็นสันดานได้เงินบ่พอฝังกระดูกตัวเอง มันก็ยังหอบแล่นหนี ไปบ่ลามาบ่คอบ ย้านสิล้มสิตาย มื้อต่อมาสองมื้อต่อมาข้ามฝั่งไทยเพเจะ น้ำเปียกงอเหยาะ อันนั้นวะ พวกสูคิดว่าคนจริงใจนะ ฮะ ตั๋วฮอดอายุตัวเองหั้นว่าคนจริงใจนะ ตั๋วฮอดอายุตัวเองหั้นว่าคนจริงใจนะ พวกเหี้ย ลูกฮักมักอวด แม่ฮักก็มักย้อง มักย้องจนสิตาย หลาน 10 คน ลูกสี่คน สิมีปัญญาทอนเงินไว้ให้ลูกให้หลานบ่ หาจงเหรียญไว้สะยัดปากตัวเอง มันเป็นหยัง มึงน่ะ ไปสอนให้มัน ซิงเกิลแต่บ่ available พุ้นน่ะ เป็นโสดแต่ว่าบ่โสดเด้อ เพิ่นว่าเป็นโสด แต่ว่าบ่ว่างพุ้นนะ พวกจอมปลอม
พวกจอมปลอม
เอาอีอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาเป็นหัวหลักหัวย่อ ไปให้อีหลอกลวงหั้นเอามาอ้างเป็นตัวเด่น อีอเมริกา อีมาดามอยู่อเมริกา สิมีสิทธิ์ไปฟ้องฮ้องคนอยู่เมืองไทยได้ ถึงมึงมีพี่น้องมึงก็บ่มีสิทธิ์ฟ้องฮ้องไผ เพราะว่าเขาบ่ได้ด่ามึง มึงเข้าใจบ่ เฮ้ย อีวิไล มึงสิไปบอกให้เขาว่ามึงสิฟ้องฮ้องคนไปทั่ว อีโง่ก็เชื่อมัน อีโง่น่ะ พวกโง่ก็เชื่อ อันเดียวกับแม่วิไลพรสิมาฟ้องคนอยู่เมืองไทย ที่เว้าให้น้องเสียหาย ด่าน้องอี 18 มงกุฎ อีหอยไหล อีไหหลี 18 มงกุฎ อีหอยไหล อีไหหลี สิมาไปฟ้องคนได้ แม่นเขาด่ามึงสิตาย มึงอยู่อเมริกา มึงก็ไปฟ้องคนอยู่เมืองไทยบ่ได้ เพราะว่ามึงบ่ได้ไปเกิดอยู่หั่น มึงบ่แม่นคนอยู่ประเทศนั้น มึงเข้าใจอยู่บ่ ฮะ สันดานซั่วบ่เข้าใจ เอามาเว้า เอามาโชว์ เอามาแสดง กูสิบอกให้ มึงอย่ามาสะอวด อย่ามาแสดง ไลฟ์สดไลฟ์โซ หรือว่าเฮ็ดคลิปหยังกะอย่า อีแม่ฮักมึงหั่นจอดจอดจอด คือบ่ให้มันเปิดช่องเลย มันออกมาปะทะโลดซั่น ฮะ คือบ่ให้อีวิไลพรนั่นเปิดช่องแล้วออกมาปะทะโลดว่าเป็นแม่ฮัก มันสิเลี้ยงมึงจนฮอดมื้อมึงเข้ากะโลงพุ้น เออ สันดานบ่ดี เฮ็ดให้คนนำทัณฑ์ อันนี้ล่ะเขาว่าเวรนำทันใต้กระบองนำก้นน่ะ การที่เนรคุณผู้มีพระคุณนี่นะ มึงบ่เจริญไปหน้าดอก ผู้ใดสิไปซุกยู้ไปอุ้มชูเอาที่สบายใจ ยายสอนบ่ได้ก้ำก่ายพวกนั้น หิ้วเสื้อผ้าก้าวลงบันได ทิ้งฝั่งซ้ายแฮปปี้ จะฮู้จะไปไสดี กลับมาฝั่งไทยผู้มีน้ำใจเหลือที่ กลับมาอยู่บ้านเฮาพี้ อยู่ด้วยความเป็นธรรม ใจหลงใหลไปหลายแล้วเด้ ใจมันพังเพ เพพังต้องฮู้ถอยหลัง จะลงไปเต็กๆ ลงน้ำ น้ำจะท่วมหัว มันบ่เป็นงัว เฮาบ่เป็นงัว เฮาบ่เป็นควาย ลาแล้ว คนขี้ซ้อตอแหล แม่นบ่ล่ะ เออ ยายสอนพาหอบผ้าหอบสิ้นหอบคืนน่ะ พากันหอบคืน บัดผู้ที่มันมาได้นี่นะ